คุณอยากเป็นคนแบบไหนกัน อยากเป็นคนที่จ่ายเงินออกให้กับโลกออนไลน์ หรืออยากจะเป็นคนที่มีเงินเข้ามาจากโลกออนไลน์ครับ ใช้สินค้าหรือว่าเข้าไปขายของเนี่ยผ่าน 3 แพลตฟอร์มนี้เยอะมาก สร้าง ad โฆษณาออนไลน์เนี่ยเราจะต้องรู้จักกับตลาดของโลกออนไลน์ก่อน ว่าตลาดของโลกออนไลน์ในยุคปัจจุบันเนี่ยครับมีตลาดอะไรบ้าง เชื่อไหมครับวันนี้การช้อปปิ้งเนี่ยครับ มันสามารถนะครับสร้างรายได้ให้กับหลาย ๆ คนได้ และก็สามารถสร้างรายจ่ายให้กับหลาย ๆ คนได้เหมือนกัน มาดูกันครับว่าวันนี้เรานะครับเป็นคนกลุ่มไหนกัน คนกลุ่มแรกนะครับ คือคนที่ช้อปปิ้งแบบจ่ายเงินออก ช้อปปิ้งแบบจ่ายเงินออกเป็นยังไงวันนี้นะครับเป็นหนึ่งคนไหมครับที่ช้อปปิ้งนะครับซื้อของ F ของนะครับผ่านช่องทางต่างๆ เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Facebook TikTok หรือ Instagram เราเป็นหนึ่งคนในนั้นไหมครับ เป็นกันแน่ๆเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับเชื่อไหมมีอีกหลาย ๆ คนนะครับใช้แพลตฟอร์มตัวนี้นะครับสร้างนะครับเงินเข้าให้กับตัวพวกเขาเอง วันนี้นะครับคำถามแรกก่อนที่จะเริ่มต้นเลย ทุกคนครับ คุณอยากเป็นคนแบบไหนกัน อยากเป็นคนที่จ่ายเงินออกให้กับโลกออนไลน์ หรืออยากจะเป็นคนที่มีเงินเข้ามาจากโลกออนไลน์ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจกันแล้วนะ วันนี้ครับถ้าใครนะครับที่เป็นคนที่อยากมีเงินเข้าจากโลกออนไลน์ วันนี้นะครับลองฟังข้อมูลตัวนี้ดีๆ ข้อมูลในวันนี้นะครับจะมีข้อมูลในเรื่องของตลาดออนไลน์ในโลกยุคปัจจุบัน พร้อมกับการเลือกสินค้าว่าเราจะต้องเลือกสินค้าในการทำตลาดออนไลน์ยังไง มาดูกันครับ เรื่องแรกก่อนเลย วันนี้ครับหลายๆ คนรู้จักของ 3 สิ่งนี้ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นโนเกียใครเคยใช้โนเกียบ้างฮะโนเกียนะครับ อย่างที่ 2 ครับ Walkman ครับผมใครใช้ Walkman อยู่บ้างฮะในปัจจุบันมีคนใช้ Walkman อยู่ไหม ก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 ครับฟิล์มโกดัก ทั้ง 3 อย่างนี้ครับผมเป็นสิ่งที่ เป็นตลาดที่ถูก disruption นะครับโดยโลกของธุรกิจออนไลน์ โนเกียครับถูก disruption ด้วยอะไรครับ ถูก disruption ด้วย iPhone นะครับ Walkman ครับถูก disruption ด้วย วงการเพลงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube MP3 หรืออะไรก็แล้วแต่ ส่วน Kodak ครับ กล้องฟิล์มครับ ในทุกวันนี้ครับถูก disruption ด้วยกล้องดิจิตอลวันนี้นะครับ 3 ตัวอย่างนี้นะครับคือ 3 ตัวอย่างของสิ่งที่เขาเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงตามโลก นะครับเลยถูกโลก disruption เขา ให้หายค่อยๆ หายไปจากโลกยุคปัจจุบัน วันนี้นะครับถ้าเรานะครับเป็นหนึ่งคนที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองตามโลกยุคปัจจุบัน เราก็จะค่อยๆ ถูกโลกยุคปัจจุบันเนี่ยกลืนกินจนอยู่ในโลกยุคปัจจุบันลำบากมากขึ้นแน่นอน วันนี้เรามาดูกันครับว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยครับออฟไลน์กับออนไลน์แตกต่างกันยังไง แล้วออนไลน์เนี่ยมีผลหรือเขาสามารถสร้าง เขาเรียกว่าเป็นผลกระทบกับตลาดออฟไลน์ในยุคผ่านๆมาได้ยังไงบ้าง มาดูกันครับ เรารู้จักตลาดออฟไลน์ตลาดแรกไหมครับตลาดโรงหนัง ตลาดโรงภาพยนตร์วันนี้ใครเคยดูหนังบ้างครับผมเชื่อนะครับว่าทุกคนน่าจะเคยดูหนังกันการดูหนังในยุคแต่ก่อนเนี้ยก็อาจจะต้องนั่งรถเสียค่ารถนะครับค่าเดินทางนะครับไปในโรงหนังนะครับจ่ายค่าตั๋วหนังเพื่อเข้าไปดูเสียค่าป๊อปคอร์นเสียค่าน้ำอะไรต่างๆมากมายรวมๆแล้วน่าจะเป็นพันกว่าบาทเลยเฉพาะค่าตั๋วหนังเนี่ยก็250 บาท300 บาทแล้วแต่เชื่อไหมครับในยุคปัจจุบันที่มีตลาดออนไลน์เข้ามาเนี้ยกลับมีธุรกิจหนึ่งครับที่สร้างรายได้จากการดูหนังได้ก็คือตลาดของ Netflix นะครับ Netflix เนี่ยครับใช้ ให้คนเนี่ยเข้าไปดูหนังกับแอปพลิเคชันของเขาทำให้เขาเนี่ยครับมีรายได้จากคนที่เข้าไปดูหนังของเขาได้มันเหมือนกับการซื้อตั๋วหนังเลยครับแต่การซื้อตั๋วหนังผ่าน Netflix เนี่ยเริ่มต้นขั้นต่ำที่99 บาทเท่านั้นเองมันทำให้เรานะครับสามารถเพลิดเพลินไปกับโลกของโรงภาพยนตร์เนี่ยมากกว่าเป็นพันๆเรื่องที่อยู่ในแอปพลิเคชันของเขาได้เลยโดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านเลย เราว่าอย่างนี้ดีไหมครับ ผมว่าดีมากๆเลยนะอ่ะเราลองมาดูตลาดที่2บ้างถ้าใครเป็นคนไม่ชอบดูหนังอาจจะไม่ค่อยอินตลาดที่2ครับตลาดของรถแท็กซี่ รถแท็กซี่เป็นออฟไลน์นะครับสมัยก่อนนะครับการที่จะขึ้นไปบนแท็กซี่สักคันหนึ่งได้นะครับเราต้องทำยังไงบ้างฮะเราก็ต้องออกไปยืนริมถนนบ้างโบกรถบ้างรอแท็กซี่ขับผ่านมาบ้างใช่ไหมครับคนขับแท็กซี่เนี่ยก็ต้องค่อยๆขับวนรถไปเรื่อยเพื่อหาลูกค้าหรือไม่ก็ต้องไปต่อคิวตามรถไฟฟ้าบ้างตามห้างสรรพสินค้าหรือสถานบันเทิงบ้างเพื่อให้เขานะครับมีเขาเรียกว่าลูกค้าที่ขึ้นมาบนรถเขาแต่เชื่อไหมครับในยุคปัจจุบันนะครับตลาดออนไลน์ก็เข้ามามีบทบาทกับ กิจการของแท็กซี่เพิ่มมากขึ้นพอสมควรเลยยังไงบ้างเพราะมันมีแอปพลิเคชันครับที่ชื่อว่า Grab นะครับ Line Man หรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถ เรียกรถรับจ้างมารับส่งเราได้ วันนี้เราเคยเห็นไหมครับแท็กซี่ที่ใช้ Grab เนี่ยครับเขาก็สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้นวันนี้ครับลูกค้านะครับก็มีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้น วันนี้ คนที่ขับแท็กซี่เนี่ยสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่อยู่บนตึกได้โดยที่เขาไม่ต้องลงมาริมถนนเพื่อเรียกรถเลย แปลว่าวันนี้ครับโอกาสทางธุรกิจที่จะได้ลูกค้ามากเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะเยอะมากขึ้นพอสมควร อันนี้แหละคือตลาดออนไลน์ที่เข้ามามีบทบาทกับธุรกิจวงการของแท็กซี่ เรามาดูตลาดต่อไปกันครับ ตลาดอะไรฮะร้านส้มตำร้านอาหาร ตลาดนี้ครับที่เป็นออฟไลน์มาเนี่ย มีผลกระทบกับตลาดออนไลน์ยังไงบ้างออนไลน์สร้างผลกระทบยังไงเขาบ้างออนไลน์ครับก็จะมี Grab อีกเช่นกัน วันนี้ใครบ้างครับที่เป็นคนหนึ่งที่เวลาหิวปุ๊บ หยิบโทรศัพท์มาก่อนเพื่อจะสั่งอาหาร Delivery มาส่งเรา ร้านค้านะครับความแตกต่างนะครับร้านค้าที่เป็นออฟไลน์ไม่ใช้แอปพลิเคชันต่างๆก็จะไม่สามารถเข้าถึงตลาดของกลุ่มลูกค้าได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านที่มีออนไลน์นะครับมีแอปพลิเคชันต่างๆที่เข้ามา support ตรงนี้เขาก็จะสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้นเราลองนึกภาพง่ายๆนะครับว่าถ้าวันนี้ ตัวเราเองนะครับในยุคปัจจุบันที่ผ่านมาช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าน่าจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนไทยเลยก็ว่าได้ก็คือวิกฤตของโควิด ที่ทำให้เราครับต้องอยู่แต่ในห้องนะครับอยู่แต่บนคอนโดหรืออยู่ในบ้านนะครับถูก work from home อะไรก็ว่ากันไปเราไม่สามารถครับออกไปซื้ออาหารที่ร้านอาหารได้ วันนี้ครับ นี่แหละครับโลกกำลัง disruption เรา วันนี้นะครับคนที่ สั่งซื้อสินค้านะครับสั่งซื้ออาหารนะครับแบบ Delivery นะครับก็จะถูกตัวนี้ครับที่เขาเรียกว่าใช้ชีวิตมาตลอด 3 ปีเนี่ยจะต้องสั่ง Delivery มาตลอดทำให้วิถีชีวิตของคนเนี้ยค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนในยุคปัจจุบันครับ เขาสั่ง Delivery มากกว่าการเดินไปกินเองที่ร้านอีก นี่คือตัวอย่างของธุรกิจออฟไลน์กับออนไลน์ในมุมของร้านอาหารนะ อ่ะต่อมาครับร้านขายเสื้อผ้าครับผมร้านขายเสื้อผ้านะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยอยู่ตามห้างต่างๆครับแพลตินัมอะไรพวกนี้ครับที่เป็นร้านขายเสื้อผ้าที่ต้องรอลูกค้าครับเดินผ่านหน้าร้านโอ๊ยเสื้อผ้าตัวนี้สวยจังเลยไหนขอเดินเข้าไปดูหน่อย ก็จะรอลูกค้านะครับเปิดเพื่อรอรับลูกค้าตามตลาดนัดตามอะไรก็ว่ากันไปแต่ในโลกยุคออนไลน์ครับ มีร้านขายเสื้อผ้าครับที่เขาไลฟ์สด ผ่าน Facebook ผ่าน Instagram ต่างๆนะครับ เคยเห็นไหมแม่ค้าออกมานั่งไลฟ์สดขายเสื้อผ้าเอาเสื้อผ้ามือสองออกมาชูฟึบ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 นะครับมีคนไลฟ์มีคน F โอ้ยเอาตัวนี้ครับเขาสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากกว่าครับ เหมือนอย่างในภาพนี้นะครับ Facebook Live เนี่ยครับสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเนี่ยได้มากกว่า 5,000 6,000 คน 10,000 คน แล้วแต่เราจะจินตนาการเลยแล้วแต่เราจะเริ่มต้นนะครับโปรโมท ตัวนี้เลยซึ่งวันนี้ครับในโลกยุคที่ออนไลน์เนี่ยเราจะค่อยๆพาทุกคนนะครับเข้าไปซึมซับเรื่องราวพวกนี้กัน ออฟไลน์อีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือ อาชีพของคนเราเนี่ยแหละครับ ในโลกยุคแต่ก่อนนะครับก่อนหน้ายุคออนไลน์จะเข้ามาเวลาที่เราทำงานครับเราก็ต้องออกไปเบียดเสียดคนนะครับในโลกยุคปัจจุบันครับเราก็ยังคงต้องเบียดเสียดกับเชื้อโควิดอยู่ ถ้าวันนี้นะครับใครที่ยังทำงานออฟไลน์อยู่ไม่ได้บอกว่างานออฟไลน์ไม่ดีแต่วันนี้ครับเวลาที่เราเดินทางผ่านรถสาธารณะต่างๆซึ่งผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆคนมากๆที่ใช้บริการตรงนี้อยู่ ตัวเขาเองครับระหว่างเดินทางไปทำงานเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเชื้อโรคนะครับในเรื่องของมลภาวะต่างๆรวมถึงความเครียดในการเดินทางด้วยแต่วันนี้ครับคนที่ทำ ตลาดออนไลน์สามารถทำงานครับทำธุรกิจครับอยู่ที่ไหนก็ได้แค่เพียงมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูกันข้อมูลทั้งหมดของธุรกิจออนไลน์วันนี้จะสอนให้ทุกคนนะครับรู้จักกับตลาดออนไลน์เพิ่มมากขึ้นแน่นอน โซเชียลมีเดียครับตอนนี้เริ่มเข้ามามีบทบาทกับตลาดออนไลน์เพิ่มมากขึ้นพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook แพลตฟอร์มของ TikTok รวมไปถึงแพลตฟอร์มของ Instagram ทั้ง 3 แพลตฟอร์มนี้ครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับตลาดออนไลน์ในยุคปัจจุบันเนี่ยเยอะมากๆเพราะมีคนใช้สินค้าหรือว่าเข้าไปขายของเนี่ยผ่าน 3 แพลตฟอร์มนี้เยอะมากนะครับอ่ะเรามาดูกันวันนี้นะครับการทำตลาดออนไลน์เนี่ยนะครับที่เราจะมาขายของออนไลน์นะ เราจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ ประเภทแรกนะครับก็คือ personal profile หรือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ กับอีกแบบหนึ่งครับก็คือออนไลน์ในรูปแบบของการยิงแอดโฆษณา สองรูปแบบนี้ต่างกันนะ แบบหนึ่งคือใช้ตัวเราเนี่ยครับค่อยๆสร้างโปรไฟล์ตัวเราให้ขึ้นไปอยู่บนโลกออนไลน์ กับอีกรูปแบบหนึ่งครับใช้ ad โฆษณาใช้เงินนะครับในการนำส่งนะครับสินค้าของเราไปหากลุ่มของลูกค้า ความต่างของมันคือแบบ Personal เนี่ยสร้าง 1 ปีครับค่อยๆสะสมฐานลูกค้าไปเรื่อยๆ จนเขาเริ่มเห็นเรามีความเปลี่ยนแปลงปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่าสินค้าที่เราใช้เนี่ยมันน่าใช้นะเขาก็จะเริ่มเข้ามาทักเราครับเรียกได้ว่าสร้าง 1 ปีเนี่ยกว่าจะมีคนทัก แต่การยิง ad โฆษณาครับตอบไม่ได้พักเลย ทักภายใน 1 วัน ถ้าเป็นพี่ๆทุกคนนะครับเป็นเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเลือกแบบไหนกันดีครับ มีในใจกันแล้วใช่ไหมผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะชอบแบบที่ตอบไม่ได้พักทักภายใน 1 วันเลย แต่วันนี้ครับการที่เราจะมาสร้าง ad โฆษณาออนไลน์เนี่ยเราจะต้องรู้จักกับตลาดของโลกออนไลน์ก่อน ว่าตลาดของโลกออนไลน์ในยุคปัจจุบันเนี่ยครับมีตลาดอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้นะครับมันจะถูกแบ่งออกเป็นตลาดใหญ่ๆซึ่งตลาดนี้แหละจะทำให้เรารู้ว่าเราจะขายอะไรดี ซึ่งตลาดนี้ครับจะถูกแบ่งออกเป็น mass marketing กับ niche marketing นะครับ โดยที่ตลาดที่เราจะพาทุกคนนะครับเข้าไปเจาะกันก็คือตลาดของ niche marketing ว่ามันมีข้อดีมากกว่าตลาด mass ยังไง มาดูกันครับ ข้อเปรียบเทียบนะครับระหว่าง mass marketing กับ niche marketing เดี๋ยวเพื่อนๆดูไปพร้อมๆกัน มันจะมีความต่างทั้งหมด 4 ข้อ แล้วเราลองมาวิเคราะห์กันดูครับว่าตลาดไหนน่าสนใจกว่ากัน ข้อแรกครับ กลุ่มเป้าหมาย ตลาดของ mass market เนี่ยมีผู้บริโภคครับมากมายหลายกลุ่มเลย แต่เรานะครับไม่สามารถระบุกลุ่มได้ชัดเจนแน่นอนทำให้เราไม่รู้กลุ่มลูกค้าว่าเราควรขายที่ใครดี แต่พอมาเป็น niche market ครับสามารถครับเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีความต้องการเฉพาะทางได้เราเรียกว่าต่อให้เราไม่อยากขายเขาก็จะอยากซื้อสินค้าของเรา ตลาดมีความต้องการสินค้าเรามากๆเลย เรื่องที่2ครับก็คือในเรื่องของเงินทุน วันนี้ครับตลาด mass market นะครับใช้ต้นทุนในการโฆษณาที่สูงมากๆ เพื่อจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้อย่างทั่วถึง เพราะถ้าเกิดว่าวันนี้ครับเราใช้เงินน้อย เราจ่ายค่าโฆษณาน้อย มันก็จะไม่สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าแบบเยอะๆได้อะถ้าวันนี้สมมุติว่าเราต้องเข้าถึงกลุ่มลูกค้าประมาณ 10 ล้านคน 20 ล้านคนเนี้ยก็ต้องใช้เงินที่เยอะมากพอสมควรเลย แต่พอวันนี้ครับมาเป็นตลาด niche market ใช้ต้นทุนการโฆษณาครับที่ไม่สูงเลย และไม่จำเป็นต้องโฆษณาเป็นวงกว้าง เพราะเรารู้ตลาดของเราอยู่แล้วว่าตลาดของเราคือใครและอยู่ที่ไหนอย่างที่3ครับก็คือในเรื่องของการแข่งขัน การแข่งขันในตลาดของตลาด mass marketing ครับสูงมากๆ มันทำให้เกิดการแย่งตลาดการแย่งฐานลูกค้ากัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตลาด niche ครับการแข่งขันในตลาดค่อนข้างน้อย คนขายไม่ค่อยมี แต่คนซื้อมีปริมาณมาก เคยได้ยินไหมครับ คนซื้อมากกว่าคนขาย คนขายก็เลยได้กำไร มากๆเลยนะครับ ตรงนี้ครับสืบทอดมาให้ถึงข้อที่ 4 เลยครับ ก็คือในเรื่องของผลกำไร ต้องขายให้ได้จำนวนเยอะๆครับ mass marketing เพราะถ้าขายน้อยเนี่ยเราจะได้กำไรน้อยมากๆ สินค้า mass marketing แต่ละตัวนะครับกำไรค่อนข้างบางเฉียบเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเป็น niche market ครับ กลุ่มของ niche market เนี่ยกำไรต่อชิ้นสูง แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้กลยุทธ์ทางการตลาด เพื่อลดราคาลงมาแข่งกับคู่แข่งด้วย วันนี้นะครับพอเราไม่ต้องลดราคา เราไม่ต้องทำโปรโมชั่นเพื่อแข่งกับคู่แข่ง เราก็จะสามารถสร้างสายสัมพันธ์กับกลุ่มลูกค้าได้ พอเราสร้างสายสัมพันธ์กับกลุ่มลูกค้าได้ครับ เราก็จะเกิดจุดสูงสุดของการทำ ad โฆษณาคือ เราสามารถขายสินค้าในโฆษณาได้ โดยที่เราไม่ต้องเสียค่า ad โฆษณาผ่านกลุ่มของ niche market นะครับ วันนี้นะครับนี่คือข้อเปรียบเทียบของทั้ง 4 ข้อระหว่าง mass marketing กับ niche marketing เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า กลุ่มของสินค้าในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยอะไรบ้างที่เป็น mass อะไรบ้างที่เป็น niche เพื่อนๆจะได้นึกภาพตามกันออกดีไหม เรามาดูกันครับ ตลาด mass marketing ครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของเสื้อผ้า เสื้อผ้านะครับ ร้านขายเสื้อผ้าทั่ว ๆ ไปที่อยู่ในท้องตลาดตอนนี้ครับ มันจะเป็นสินค้าที่เป็น mass ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดกางเกงยีนนู่นนั่นที่มีหลาย ๆ แบรนด์นะครับ มีคู่แข่งหลาย ๆ เจ้าที่อยู่ในตลาดตอนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าที่เป็น niche marketing ที่เป็นเสื้อผ้าครับ ก็จะมีกลุ่มของร้านเสื้อผ้าที่เป็นคนอ้วน เพราะคนอ้วนไม่สามารถใส่เสื้อผ้าทั่วไปของคนปกติได้นี่หรอไหมฮะ ถ้าใครไปแบบมีน้ำหนักตัวดีหรือว่าเป็นคนอ้วนอยู่เนี่ยน่าจะเข้าใจตรงนี้ ว่าการตามหาไซส์เสื้อผ้าเนี่ยยากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเราก็จะมีร้านเสื้อผ้าเฉพาะทางของคนอ้วนนี่แหละ ต่อให้เขาขายแพงเราก็จะซื้อจริงไหมเพราะถ้าเราไม่ซื้อเราก็ใส่ไม่ได้ ไม่มีเสื้อผ้าใส่นะครับนี่คือตลาดแรก ตลาดที่2ครับตลาดของอาหาร ตลาด mass ครับเป็นอะไรก็คือเป็นพวกของตลาดอาหารตามสั่งทั่วๆไปนะครับมีหลายๆร้านมากเลยไม่ว่าจะเป็นกะเพราหมูกรอบกะเพราไข่ดาวนะครับกะเพราไก่ ผัดซีอิ๊วนะครับก๋วยเตี๋ยวนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้คืออาหารตามสั่งของคนทั่วไปที่เป็น mass marketing แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรูปแบบของ niche ล่ะ ก็จะเป็นตลาดอาหารคลีนครับอาหารคลีนขายแพงกว่าอาหารปกติถูกไหมฮะ มันก็จะเจาะตลาดของกลุ่มคนรักสุขภาพเขายอมจ่ายเงินเพื่อซื้อสุขภาพของตัวเขาเคยเห็นร้านขนมคีโตไหมฮะโอ้โหร้านนี้แบบ ดังนะในโลกออนไลน์เนี่ย ขนมชิ้นหนึ่งเนี่ยครับราคาสูงมากๆเลยผมเปรียบเทียบไม่ง่ายบราวนี่ชิ้นหนึ่งเนี่ยครับมันจะอยู่ที่ประมาณสัก50 บาท40 บาท50 บาทของ mass นะแต่ถ้าเกิดพอไปเป็นกลุ่มของคีโตเนี่ยครับที่เป็นบราวนี่ที่เฉพาะของคนอยากลดน้ำหนักหรืออยากดูแลรูปร่างเนี่ย เขาเรียกว่าราคาเนี่ยค่อนข้างสูงถึงประมาณ100ถึง120 บาทเลยเท่าที่ผมเคยเจอโหขายได้กำไรมากกว่าเท่าตัวเลยนี่แหละครับคือตลาด niche ของอาหาร มาดูกันครับตลาดต่อไปครับ ตลาดที่เป็น mass ของเฟอร์นิเจอร์บ้างเป็นเตียงนอนทั่วไป ใช้กันไหมครับเตียงนอน บางคนนอนนอกบ้านนะล้อเล่นนะครับตลาด mass marketing นะครับของกลุ่มเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเตียงนอนทั่วๆไปนะครับเราก็จะสามารถหาได้จากแบรนด์ไหนบ้างครับ SB บ้างละ Home Pro บ้างละ IKEA บ้างละหลายๆที่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตลาดของ niche เนี่ยก็จะเป็นเตียงนอนของคนป่วย คนปกติมีใครไหมฮะที่อยากไปนอนเตียงนอนคนป่วย ไม่มีจริงไหมนะครับเพราะก็นอนเตียงปกติทั่วไปแต่ถ้าเกิดเป็นคนป่วยล่ะครับที่เขาต้องการความสะดวกสบายหรือเขาต้องการความปลอดภัยในการนอน ที่สูงมากขึ้นเขาไม่สามารถนอนเตียงปกติได้เขาก็จะต้องยอมจ่ายเพิ่มมากขึ้นเพื่อซื้อเตียงนอน ถูกไหมฮะ นี่แหละครับเป็นข้อดีของตลาดนิชที่ มีตลาดที่มีความต้องการแล้วก็มีความจำเป็นในการใช้สูงนะครับต่อให้ราคาสูงก็ขายได้ ตลาดต่อมาครับ แชมพู ใครใช้แชมพูบ้างครับใช้กันทุกคนเนาะสระผมนะฮะผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมทั่วๆไปในท้องตลาดครับมีหลากหลายเจ้ามากๆเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตลาดนิชเนี่ยนะครับก็จะมีกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่เน้นไปที่คนผมร่วง คนผมร่วงใช้แชมพูทั่วไปไม่ได้ครับเลยทำให้วันนี้ครับจะต้องมาใช้แชมพูที่ดูแลเส้นผมเป็นพิเศษนะครับมีเรื่องของฮอร์โมนมีเรื่องของนั่นนั่นนี่ต่างๆที่จะช่วยทำให้เขาอะครับผมไม่ขาดหลุดร่วง ตรงนี้แหละคือสิ่งสำคัญนะครับว่าแชมพูสำหรับคนที่ผมร่วงเนี่ยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมพวกนี้ราคาสูงกว่าในท้องตลาดแต่กลับมีคนซื้อนะครับ ตลาดสุดท้ายครับที่อยากนำเสนอก็คือตลาดในเรื่องของอาหารเสริมวิตามินนะครับคอลลาเจนต่างๆทั่วๆไปเลยที่อยู่ใน mass เลยในเซเว่นอะไรพวกนี้ครับมีขายหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตลาด niche ครับ ก็คือตลาดที่เป็นอาหารเสริมที่แก้ปัญหาเฉพาะทางได้ง่ายๆเลยครับมันจะเป็นสารอาหารที่เข้าไปแก้ปัญหาให้กับคนที่ เขาเรียกว่ามีปัญหาเฉพาะจุดในร่างกายเรา วันนี้ครับสมมุติง่ายๆถ้าเป็นในรูปนี้เป็นเรื่องของข้อเข่าวันนี้ครับถ้าเป็นอาหารเสริมหรือสารสกัดเฉพาะทางที่เข้าไปช่วยรักษาอาการข้อเข่าอาการหมอนรองกระดูกต่างๆถ้ามันกินแล้วมันหาย ต่อให้แพงเท่าไหร่คนก็ยอมจ่ายเชื่อไหมครับเพราะการที่วันนี้เขาเป็นโรคเหล่านี้ครับถ้าเขาไปต้องไปเสียเงินรักษาในโรงพยาบาลเนี่ย มีวิธีการรักษาแค่ 3-4 วิธีเท่านั้นเอง1เลยคือในเรื่องของการกินยาระงับปวด2ก็คือฉีดยาเข้าข้อนะครับเพื่อระงับปวดแบบหนักๆ3เลยถ้ามันไม่หายขาดก็ต้องผ่าตัดถูกไหมครับ ผ่าตัดครั้งหนึ่งก็ใช้เงินเป็นแสนหลักแสนอัพอยู่แล้วถ้าวันนี้ครับเขามาเริ่มทานอาหารเสริมเฉพาะทางที่มีราคาอยู่ที่ประมาณหลักพันระหว่างหลักพันกับหลักแสนถ้าหายเหมือนกัน เรียกใช้อะไรดีครับ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นอีกหนึ่งตลาดที่สามารถทำกำไรจากตรงนี้ได้ซึ่งผมโดยส่วนตัวผมนะผมมองว่าตลาดอาหารเสริมเนี่ยค่อนข้างนะครับมี เขาเรียกว่า value หรือว่ามีมูลค่าทางการตลาดเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับสามารถสร้างกำไรให้เราได้เยอะมากๆเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะปี 2565 ครับที่ผ่านมานี่เองคนไทยมองว่าอาหารเสริมเป็นสิ่งจำเป็นแล้วครับ ตลาดอาหารเสริมนะครับโตขึ้นเกือบ 80,000 ล้านมีคนไทยครับ ยอมจ่ายเงินเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ย ครอบครัวละ 1,000 บาทต่อเดือนเนี่ยหลายๆครอบครัวเลยนะครับทำให้วันนี้ครับตลาดอาหารเสริมในเมืองไทยเนี่ยเติบโตมากๆเพราะในโลกยุคปัจจุบันครับเป็นโลกยุคของ healthy นะครับ คนเริ่มมีอายุที่มากขึ้นการแพทย์ก็เริ่มดีขึ้นทำให้วันนี้ครับคนหันมาใส่ใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพมากขึ้น ตลาดอาหารเสริมก็เลยเติบโตขึ้นตามขึ้นมาด้วย แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ครับเราเริ่มทำตลาดอาหารเสริมและเราอยากทำตลาดที่เป็นอาหารเสริมแล้วเราจะทำยังไงดีครับเราจะเริ่มจากการผลิตเองหรือสร้างแบรนด์เองไหม โหหลายๆคนเลยนะในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยที่เขาเลือกที่จะสร้างแบรนด์เอง แล้วก็มีหลากหลายคนนะครับที่เติบโตขึ้นมาจากการสร้างแบรนด์แต่เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาตีแผ่ให้ทุกคนดูจากประสบการณ์ตรงของผมที่ผ่านการสร้างแบรนด์และเป็นเจ้าของแบรนด์ตัวเองมาก่อนการผลิตเองครับมีข้อดีและข้อเสียยังไงบ้างนะครับผมจะเปรียบเทียบง่ายๆกับการเป็น dealer เขา เข้ามาซื้อมาขายไป โดยที่ไม่ต้องเป็นเจ้าของเรามาดูกันครับ ความต่าง ผลิตเองครับลงทุนสูง แต่การเป็น dealer ครับซื้อมาขายไปลงทุนน้อยกว่าแน่นอน 2ครับผลิตเองครับความเสี่ยงสูงเพราะวันนี้สมมุติว่าคุณกำเงิน1ล้านบาทไปผลิตแบรนด์ความเสี่ยงของคุณคือมูลค่า1ล้านบาทแต่การไปเป็น dealer ครับถ้าวันนี้ครับคุณเริ่มเป็น dealer แค่ประมาณสัก 30,000 40,000 บาท มันทำให้คุณนะครับมีความเสี่ยงต่ำ นะครับขายของไม่กี่ชิ้นไม่กี่ชุดก็ได้ทุนคืนแล้วแต่ถ้าเกิดว่าผลิตเองคุณจะต้องขายของทั้งหมดที่คุณผลิตมาให้ได้เพื่อจะได้ทุนคืนและก็กำไร อย่างที่3ครับมี fixed cost ที่ค่อนข้างสูงครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ค่า marketing ทำ packaging หาสารสกัด ดีล การตลาดต่างๆมากมายทำ graphic design ถ้าผลิตเองครับต้องทำเองทั้งหมดเลยแต่ถ้าเป็น dealer ครับซื้อมาขายไปคุณสามารถเริ่มต้นทำธุรกิจได้ง่ายมากๆเลยเพราะทางแบรนด์เขามี support ให้อยู่แล้ว อย่างที่4ครับงบการตลาดสูง แต่การไปเป็น dealer ของในแบรนด์ที่ดีๆนะครับเขามีแบรนด์ในการช่วยทำตลาดให้อยู่แล้ว มองภาพง่ายๆเลยครับว่าวันนี้ครับ ถ้าเราผลิตเอง เราจะต้องไปจ้างดาราดาราท่านหนึ่งเนี้ยสัญญา6เดือนอย่างเงี้ยครับใช้เงินกี่ล้านแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเป็น dealer ของแบรนด์เขาเนี่ยแบรนด์ก็จะมีการจ้างตรงนี้ครับเข้ามา support เรานะครับไม่ต้องไปเสียเงินสักบาทเลย ต่อไปครับการผลิตเองนะครับใช้ทักษะและความรู้ที่สูงมากๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็น dealer เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์เลยเพราะเขามีคอร์สเรียนรู้ที่คอยสอนให้คุณเนี่ยค่อยๆมีทักษะค่อยๆพัฒนาตัวเองเริ่มจากศูนย์แล้วก็นับ1 2 3ไปทีละก้าว วันนี้ครับถ้าให้ผม เคลียร์ทุกคนนะผมรู้สึกว่าการไปเป็น dealer เนี่ยเหมาะสำหรับทุกคนที่อยากจะเริ่มก้าวเข้ามาสู่ตลาดออนไลน์ในโลกยุคปัจจุบัน โดยที่คุณไม่มีประสบการณ์มาก่อน เหมาะมากๆครับกับการไปเป็น dealer ซื้อมาขายไป อย่างสุดท้ายครับก็คือการผลิตเองเนี่ยใช้เวลานานครับในการคืนทุน เพราะสมมติว่าคุณสต็อกสินค้ามาสัก 3,000 กล่อง คุณจะต้องขายให้หมด 3,000 กล่องนะครับ เพื่อคืนทุน หรือถ้าเกิดว่าวางกลยุทธ์มาดีๆหน่อย คุณอาจจะขายสัก1,000กล่องถึง 2,000 กล่องเนี่ยก็เริ่มคืนทุนแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นกำไร แต่มันก็จะมีการลงทุนที่สูงทำให้คุณนะครับจะต้องขายสินค้า ในปริมาณมาก แล้วก็ใช้เวลานานกว่าการไปเป็น dealer ซื้อมาขายไปพอสมควร แต่ถ้าเกิดเป็น dealer นะครับคุณสามารถใช้เวลาอย่างรวดเร็วครับในการคืนทุน อย่างที่ผมบอกเลยคุณลงทุนแค่ 3-4 หมื่นบาทอ่ะคุณขายสินค้าเนี่ยครับแค่ประมาณสัก 10 ไม่เกิน 20 ชิ้นเนี่ย คุณก็คืนทุนได้แล้วนะครับ แต่ถ้าวันนี้ครับ เราอยากเป็น dealer แล้วเราจะเลือกแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งเราเลือกจากอะไรดี วันนี้นะครับ ผมจะให้ทิศทางในการเลือกเนี่ยทั้งหมด 4 เรื่องนะครับ 4 เรื่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือ สินค้าครับของแบรนด์แบรนด์นั้นจะต้องได้มาตรฐานและมีการพัฒนาครับให้ทันโลก สำคัญมากๆครับเรื่องราวของ Product เพราะถ้าวันนี้ครับเราเนี่ย มี Product ที่ไม่สามารถแข่งกับตลาดได้ หรือเป็น Product ที่เขาเรียกว่าไม่ได้มาตรฐานเนี่ยลูกค้าซื้อไปเนี่ยก็จะเกิดผลเสียกับลูกค้าและผลเสียกับแบรนด์ด้วย สินค้าใช้แล้วไม่เห็นผลนะครับมีคู่แข่งในตลาดมากมายแล้วเราไม่สามารถแข่งกับเขาได้ อันนี้คือสิ่งสำคัญครับ Product เรื่องแรกเลย จะต้องมีมาตรฐานและพัฒนาให้ทันโลกได้ เรื่องที่2ครับก็คือสื่อต่างๆที่แบรนด์นะครับช่วยส่งเสริมการตลาดให้เรา ไม่ว่าจะเป็นสร้างการรับรู้ ไม่ว่าจะเป็น graphic design ต่างๆ ที่คอย support ให้เรานะครับ มีเขาเรียกว่าเครื่องมือในการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยได้ง่ายมากขึ้น อย่างที่ 3 ครับ เราเองเนี่ยเริ่มต้นนับหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นครับจำเป็นครับที่จะต้องมีแบรนด์นะครับที่มีคอร์สออนไลน์ที่คอยสอนพร้อมกับมีที่ปรึกษาให้เราตลอดระยะเวลาเส้นทางที่เราทำธุรกิจ เพราะไม่งั้นมันก็เหมือนกับการที่วันนี้เราเอาเงินไปลงเฉยๆแล้วก็ไม่มีประสบการณ์แล้วก็ไปงมเข็มในมหาสมุทรค่อยๆงมวิธีการสร้างวิธีการขายไปเรื่อยมันก็ช้าครับหรือไม่คุณอาจจะขาดทุนได้ เพราะฉะนั้นครับสิ่งสำคัญเลยคือจะต้องมีคอร์สออนไลน์พร้อมที่ปรึกษาเพื่อรองรับให้กับคุณ อย่างสุดท้ายครับ สิ่งนี้สำคัญที่สุดในเรื่องของการทำธุรกิจเลย ก็คือ ผลกำไรครับจะต้องคุ้มค่าที่ทุกคนจะลงทุนได้ เพราะถ้าวันนี้ครับ คุณขายสินค้าแล้วไม่ได้กำไรไม่ต้องขายครับ เสียดายเวลานะครับ แล้วก็ถ้าได้กำไรน้อยครับ มันอาจจะส่งผลกระทบไปถึงค่า ad โฆษณาต่างๆ ที่จะทำให้คุณนะครับไม่สามารถ manage ค่า ad ตรงนั้นได้ สิ่งสำคัญเลยครับ ผลกำไรครับต้องมาก เพื่อที่คุณจะได้เอาผลกำไรตรงนี้ครับสามารถไปต่อยอดธุรกิจในระยะยาวได้รวมไปถึงสามารถเป็นช่วงเวลาที่คืนทุนโดยใช้เวลาที่รวดเร็วได้นะครับนี่คือ4ข้อครับสำคัญมากๆเลยในการเลือกแบรนด์นะครับซึ่งสำหรับของผมนะครับสามารถใช้4ข้อนี้ครับในการหาธุรกิจออนไลน์สักอย่างหนึ่งเข้ามาทำตลาดให้กับเราได้นะครับแต่ผมเชื่อเลยนะครับว่าวันนี้นะครับ เราก็จะมีอีกหลายๆแบรนด์ที่เรามองมาอยู่นะครับแต่ก็จะมีแค่ไม่กี่แบรนด์หรอกครับที่เขาเรียกว่ามีทั้ง4อย่างนี้ครบนะครับ